กว่า 100 ปี อะไรคือตำนานที่แท้จริง ไม่ใช่แค่สมรรถนะที่โลกจดจำ โทรฟี่นับพันในประวัติศาสตร์ หรือเทคโนโลยีที่มาก่อนอนาคต เพราะสำหรับ Mitsubishi Motors ตำนานที่แท้จริงคือการก้าวข้ามไม่รู้จบ และนี่คืออีกครั้งของการก้าวข้ามที่ยิ่งใหญ่ สู่เทคโนโลยีรถพลังงานไฟฟ้าทุกรูปแบบ ก้าวข้ามไปไกลกว่ายนตรกรรม ด้วยเทคโนโลยี Dendo Drive House ที่ผลิต เก็บ และแบ่งปันพลังงานระหว่างบ้านและรถยนต์ ก้าวข้ามด้วยสุดยอดเทคโนโลยีในตำนาน ที่จะสร้างตำนานบทต่อไป เพื่อเปลี่ยนชีวิตผู้คน สู่วิถีใหม่ที่ดีกว่าในอนาคต Mitsubishi Motors ก้าวข้ามสร้างตำนานใหม่ไม่สิ้นสุด
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.